คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับรายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณแม่บุญเสริมธรรมมิตรพร้อมบุตรหลานรับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลในโอกาสวันคล้ายวันเกิด ขออนุโมทนากับศรัทธาของคุณแม่บุญเสริมธรรมมิตรพร้อมบุตรหลานมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้รับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ มหากุศลนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัย ให้คุณแม่บุญเสริมธรรมมิตรพร้อมบุตรหลาน จงได้มีความสุขกายสุขใจ มีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณแม่สตังศรัทธาของคุณสุชาดาศรัทธาของคุณสกุลรัตน์ศรัทธาของคุณวีรนุชอุตริร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
เพราะท่านเป็นผู้เห็นพระพุทธเจ้า ได้ ตกลงนัดวันกัน นัดวันที่พระยามารจะแสดงให้เห็น ว่าพระพุทธเจ้ามีรูปร่างอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แต่วันที่แสดงให้เห็นพระพุทธเจ้านั้น พระยามาร ไม่ได้แสดงเห็นพระพุทธเจ้าเพียงผู้เดียว ให้เห็นว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมาพร้อมทั้งสงฆ์สาวกพระเจ้าตามหลังอีกมากมาย อิริยาบถที่ เดินนำพระสงฆ์นั้น งดงามยิ่งนัก ปรากฏให้เห็นแก่พระอุปคุตเถระผู้เป็นพระอรหันต์ พระเจ้าอโศกมหาราชพร้อมทั้งพระสงฆ์นิกรอีกมากมาย เห็นต่างก็ ยกมือพร้อมจะกราบ ภาพนั้นก็หายวับไป เพราะเหตุว่า พระอุปคุต พระยามารได้บอกแล้วเมื่อเห็นแล้ว อย่าได้กราบอย่าได้ไหว้ นั่นเป็นเพียงเนรมิตให้เห็น ถ้าท่านกราบไหว้เราเมื่อไหร่ศีรษะเราจะแตกไป7 ภาคทันที ดันพอพระเจ้าอโศกมหาราชพระอุปคุตเตรียมจะไหว้ ภาพนั้นก็หายวับไปเลย ไหนว่าท่านจะไม่ไหว้เรา นะเราไม่ได้ไหว้ท่านเราไหว้พระพุทธเจ้า เอาแปลว่าท่านพ้นโทษไป นะเพราะนั้นพระยามารก็พ้นโทษด้วยการแสดงนิมิต นะให้พระเจ้าอโศกมหาราชและพระอรหันต์ ได้เห็นรูปร่างลักษณะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะพระยามารนั้นมีฤทธิ์มาก สามารถที่จำลองให้เห็นเหมือนจริงได้ นะแล้วก็มีอำนาจที่จะทำได้โดยที่ไม่มีใครมาขัดขวาง เมื่อแสดงให้เห็นแล้ว พระมหาเถระอุปคุตพร้อมทั้งพระเจ้าอโศกมหาราชก็ขอบพระคุณพร้อมทั้งปรนิมมิตวตีก็เสด็จกลับยัง เทวโลก ผมเล่ามาให้ฟังก็อยากให้เราได้คิด ให้คิดว่า มีผู้ที่ชวนทำกรรมฐานแล้วไปเห็นพระพุทธเจ้าได้ แต่พระอรหันต์ยิ่งใหญ่กว่าผู้ทำกรรมฐานในปัจจุบันนี้ใช่ไหม เป็นพระอรหันต์ด้วยเป็นได้อภิญญาด้วยสามารถทรมาน พระยาปรินิมิตวตีได้ด้วยยังไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้า ต้องขอให้พระยามารเนรมิตให้ดู แต่คณาจารย์ปัจจุบันนี้กลับบอกว่าเราได้เห็นพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้าพุทธเจ้าได้นำอาหารไปถวายพุทธเจ้าได้ฟังธรรมเทศนาของพุทธเจ้า ความข้อนี้ ทำให้ท่านคิดเป็นยังไงบ้าง ฝากให้เราได้เข้าใจกันนะครับ ขนาดพระอรหันต์ได้อภิญญาก็ยังไม่สามารถเห็นได้ แต่ผู้นี้กลับทำให้เราได้ทราบว่าเห็นได้ ท่านจะเชื่อใคร พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วตอนนั้นก็230 ปี ตอนนี้ก็ 2,556 ปีนิพพานไปแล้ว 2,556 ปีปรินิพพานไปแล้วจะไปเหลืออะไร จะไปเห็นอะไร แม้230 ปีก็ต้องอาศัยพระยามารเนรมิตให้ดูไม่ได้เห็นตัวพระพุทธเจ้าแต่เห็นพระยามารเนรมิตให้ ฉะนั้นจึงอยากให้เราได้เข้าใจ ว่าอะไรคือความถูกต้อง อะไรคือความไม่ถูกต้องนะครับฝากเอาไว้ นะเอาเป็นว่าเรื่องพระยามาร เจ้าแห่งเทพในชั้นปรินิมิตวสวัตตี ก็จบไว้เพียงแค่นี้ นะ เดี๋ยวภาคบ่าย ผมจะได้นำเรื่อง ของ เทพที่ยิ่งกว่าเทพก็คือพระพรหม นะเพราะ เทวดานั้นมี6ชั้นจบแล้ว คราวต่อไปก็จะเรียนถึงพรหมภูมิอีกทั้งหมด16ชั้นกันนะครับสำหรับช่วงนี้ขอจบการบรรยายเพียงแค่นี้ก่อนสุดท้ายนี้ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญา จงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย โดยทั่วกันสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพร้อมทั้งนักศึกษาผู้ใฝ่ในธรรมะทุกท่านนะครับ ตอนนี้ต้องบอกกับท่านผู้ชม และท่านผู้ฟังติดตามรับชมรายการทุกท่าน ในขณะนี้ว่าดีใจ ดีใจมากๆที่การเผยแผ่ ธรรมะ <coughs> คำสอนของพระพุทธเจ้า ได้เริ่ม สู่ความรู้ถูกเข้าใจถูก ต่อท่านผู้ชมมากขึ้น จากการที่มีอาคันตุกะมาเยี่ยม ได้ชี้แจงว่าเพิ่งรู้เพิ่งเข้าใจ ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ต้องถือภาษาบาลีเป็นหลัก แล้วก็เริ่มเข้าใจ ว่าพุทธะ คือผู้รู้แจ้งในอริยสัจจะ สี่ด้วยพระองค์เอง แล้วก็เริ่มเข้าใจคำว่าธรรมะ คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อก่อนนี้เข้าใจว่าธรรมะคือธรรมชาติ ตอนนี้เข้าใจแล้ว เพราะอาจารย์ได้ยกบาลีเป็นหลักว่าสวากขาโตภควตาธัมโม แล้วก็เริ่มเข้าใจ คำว่ามรรค ที่มีคอควายสองตัว ไม่ใช่มีรอเรือสองตัว ที่ถูกต้อง ตามหลักบาลี นี่คือหัวใจสำคัญครับท่านผู้ชมครับ เพราะความตั้งใจนั้นอยากให้ท่านผู้ชมได้รู้เรื่องพุทธะ คืออะไร มีคุณประโยชน์อย่างไร อยากให้ท่านผู้ชมได้รู้เข้าใจว่าธรรมะคืออะไร แล้วก็อยากให้เราท่านสาธุชนได้รู้ว่าสังฆะนั่นคืออะไร ต่อไปเราก็จะได้ มีความเข้าใจตรงกัน เพราะเรามีพระพุทธเจ้าองค์เดียวกัน มีคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เกิดจากพระพุทธเจ้า องค์เดียวกัน แล้วเราก็จะได้รู้ถูกเข้าใจถูกตรงอย่างที่พระพุทธเจ้าสอน ฉะนั้นหลักจึงอยากให้ท่านผู้ชม ท่านผู้ใฝ่ในธรรมะได้จับไว้ให้แม่น เพราะว่าตอนนี้สังคม ของชาวพุทธเรา เริ่มสับสน ท่านมาคุยกับผมนะครับ ว่าพระทำไมสวมหมวก พระทำไมใส่เสื้อ พระทำไมนุ่งกางเกง รวมถึงพระทำไมไม่ยอมเปิดบาตรรับข้าวสุก แล้วบอกว่าข้าวสุกรักษาความเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ได้ ท่านขอเปลี่ยนเป็นเงิน มีพระบิณฑบาตเงิน โดยอ้างว่าข้าวสุกใช้รักษาพยาบาลไม่ได้ ความรู้ถูกความเข้าใจถูกที่แท้จริงนั้น อยู่ที่ไหน ผมก็ต้องบอกว่า ผมได้ตั้งใจแล้ว ว่าจะหยิบยกความรู้ถูกเข้าใจถูก จากคำสอนของพระพุทธเจ้า ออกเผยแผ่ แม้ว่าจะกระทบกระเทือน กับพระคุณเจ้า ที่ยังปฏิบัติยังไม่ถูกต้องอยู่บ้าง ก็ยอมให้กระทบกระเทือน เพื่อที่จะได้รักษาความถูกต้องเอาไว้ ส่วนมากแล้วพระใส่หมวกสวมเสื้อนุ่งกางเกงนั้น เพราะท่านเอาอย่าง พระ สายมหายาน ให้เราได้เข้าใจ นะทุกวันนี้ประเทศไทย รับสายมหายานเข้ามาแล้ว ก็เตรียมตัว เห็นพระสวมหมวก สวมไหมพรม สวมเสื้อนุ่งกางเกง แล้วเราก็เริ่มชินตา แล้วว่าก็เราก็ว่าเป็นพระสายมหายาน มันก็เริ่มการสับสนว่า แล้วพระพุทธเจ้าเป็นสายไหน <laughs> นะ เอาเนี่ยจะทำยังไงกันดี ก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมทุกท่านละนะ ว่าพระพุทธศาสนา นะหรือคำว่าศาสนานั้น มีศาสนาเดียวในโลก คือพุทธ ศาสนา อย่างอื่นไม่เป็นศาสนา ที่เป็นศาสนาได้ก็เพราะมี ปริยัติคำสั่งสอน มีปฏิบัติมีข้อทำตาม มีปฏิเวทมีผลอันเกิดจากการทำตาม และผลอันเกิดจากการทำตามนั้น ก็คือเข้าถึงความเป็นอริยชน เป็นอริยสงฆ์สาวก คือเข้าถึงอริยมรรคอริยผลได้ ฉะนั้นมีศาสนาเดียวในโลกที่มีปริยัติมีปฏิบัติมีปฏิเวท ที่ไหนไม่มีปริยัติไม่มีปฏิบัติไม่มีปฏิเวทที่นั่นเป็นศาสนาไม่ได้ เป็นได้แค่ลัทธิ แม้แต่นิกาย มหายาน ก็เป็นศาสนาไม่ได้ เป็นได้แค่ลัทธิมหายาน เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่มีอยู่ในลัทธิมหายานแล้ว ลัทธิ ของมหายานนั้น นุ่งกางเกงสวมเสื้อใส่หมวกได้ ก็ขอให้เข้าใจนั่นเป็นลัทธิมหายาน ส่วนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เดิม เราเรียกกันว่าพุทธศาสนา แล้วมาแบ่งสายเป็น เถรวาท สายเถรวาทก็คือเกิดจากมหาเถระสามองค์ ประกอบด้วยพระอานนท์อุบาลีพระมหากัสสปะ และก็มีพระอริยสงฆ์ผู้เป็น อรหันตสาวก ผู้ที่ได้ฌานได้อภิญญาได้ปฏิสัมภิทา รวมแล้วทั้งหมดก็500 องค์ รวบรวมคำสอนของพระพุทธเจ้าไว้ แล้วก็ตกลงกัน ว่าเราจะไม่เพิ่มเติมสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสไว้ เราจะไม่ถอดถอนในสิ่งที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ นี่คือเป็นมติมหาเถระธรรมสังคายนาคือรวบรวมธรรมวินัยร้อยกรองธรรมวินัยเป็นหมวดหมู่ว่าหมวดนี้เป็นพระวินัย หมวดนี้เป็นพระสูตรหมวดนี้เป็นพระอภิธัมมะรวบรวมไว้เป็นบาลี แต่ละหมวดสามหมวดสามกองเราเรียกว่าไตรปิฎก ลงมติกันว่าไม่ปรับปรุงไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ถอดถอน ไม่เพิ่มเติม ในพุทธบัญญัติที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ สายนี้เป็นมติของมหาเถระจึงเรียกกันว่ามหาเถรวาท เรียกว่าเถรวาท นะให้เข้าใจ เพราะฉะนั้นสายเถรวาทก็คือรักษาคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งสามปิฎกไว้จึงเรียกว่าสายเถรวาท ส่วนสาย ที่แยกตัวออกไปหลังจากที่พระพุทธเจ้า ปรินิพพานแล้ว100 ปี หลังจากพระเจ้านิพพานแล้ว3 เดือน เกิดสายเถรวาททำสังคายนาครั้งแรก หลังจากนั้นอีก100 ปีเกิดสายอาจริยวาท คือวาทะของอาจารย์ มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง อ้างว่าสมัยนี้ไม่เหมือนสมัยพุทธเจ้า ก็เลยปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ถอดถอน บัญญัติเพิ่มเติมขึ้น แล้วก็มีผู้ที่เห็นด้วยเยอะมาก มากขึ้นสายอาจารย์ต่างๆก็เลยมีมากขึ้น จึงเรียกกันว่าอาจาริยวาท อาจาริยวาทก็รวมตัวกัน ทำรวบรวมสายอาจาริยวาทเป็นคำสอนขึ้นมาใหม่ จะเรียกกันว่ามหาสังคิกะ มหาสังคิกะก็แยกแตกกันไปแขนงต่างๆแล้วก็มารวมตัวกันเรียกว่า มหายาน มหายานก็ถูกเผยแผ่ออกไป ทางญี่ปุ่นทางทิเบต ทางทิเบตก็แตกกระจายกันออกไป ไม่ยอมรับว่าเป็นมหายาน ตั้งยานขึ้นใหม่ที่เรียกกันว่ายิ่งใหญ่กว่ามหายาน ซึ่งเรียกกันว่าวชิรยาน สายวชิรยานนี่แหละครับ ที่มีโพธิสัตว์ชื่อกวนอิม เกิดขึ้นหลังจากพระพุทธเจ้านิพพานแล้ว600 ปี นี่คือที่มาที่ไปของ ศาสนา พุทธ ศาสนา เต็มร้อยจึงอยู่ที่สายเถรวาท หมดไปจากพุทธศาสนาแล้วแต่ก็ยังมีคำอ้างอยู่ก็คือสายมหายานสังคิกะหรือวชิรยานและยานต่างๆอีก200 กว่ายาน ในยานต่างๆเหล่านั้นไม่มีสักสูตรเดียวที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ แต่สายเถรวาทยังมีทุกสูตรตั้งแต่ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรอนัตตลักขณสูตรอทิตตปริยายสูตรมหาปรินิพพานสูตร รวมไปถึงกาลามสูตร ในมหายานไม่เหลือเลยสักสูตรนี้ แต่ก็มีพระสูตรขึ้นมาใหม่ ซึ่งไม่มีพระพุทธเจ้าตรัสไว้ แต่เป็นพระสูตรสายมหายาน ยกตัวอย่างที่เรานิยมกันมาก อาลวตกสูตร นั่นเป็นของมหายาน ฉะนั้นมหายานไม่ใช่พุทธศาสนานะครับ แต่มหายานเป็น นะมหายานก็เป็น ไม่ใช่มหายาน แต่ก็เป็นนิกาย นะ และให้เราได้เข้าใจ นะไม่ใช่พุทธศาสนานะครับ เพราะไม่มีคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่แล้ว ก็มีแต่สีเหลืองๆอยู่ จีวรก็เป็นกางเกงเป็นเสื้อเป็นหมวกไปหมดแล้ว แล้วพระเราไปเห็นเข้า ชอบ เลยมาแต่งกายเลียนแบบ ใส่หมวก แล้วก็บางทีท่านไม่ชอบหรอก โยมไปอินเดียมา ไปเห็นพระที่อินเดียใส่หมวก ก็เลยมานั่งถักให้เหมือนที่เขาพระใส่ เอามาถวายหลวงพี่หลวงพ่อ หลวงพี่หลวงพ่อก็เลยฮะดีนี่ก็เลยทุกวันนี้ มีพระใส่หมวก ถักไหมพรมไปฝาก แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็มีนุ่งกางเกงใส่เสื้อแขนยาว นั่นก็ให้เข้าใจนะครับ ไม่ใช่สงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าที่ถูกต้องด้วยธรรมวินัย เพราะบริขารที่เวลาบวชเนี่ย ไม่มีถุงเท้าไม่มีหมวกไม่มีเสื้อไม่มีกางเกง มีแต่ผ้าไตรสามผืน นั่นคือผ้าสบงสำหรับนุ่งผ้าจีวรสำหรับห่ม ผ้าสังฆติสำหรับพาดบ่า นี่คือ สายเถรวาท ส่วนสายมหายานก็มีเสื้อมีกางเกงมีหมวก นั่นก็คือ เป็น อีก ส่วนหนึ่งนะครับแต่เข้าใจว่าไม่ใช่พุทธศาสนานะครับ นะอ้าวจะเป็นอะไรก็แล้วแต่จะเรียกกันไป เพราะฉะนั้นก็ มาคุยกันให้เข้าใจซะ เดี๋ยวไปเจอพระที่ใส่หมวกใส่เสื้อเราจะเข้าใจว่าเป็นพระสาย เถรวาทไม่ใช่นะครับ เป็นมหายาน และมหายานก็ไม่ได้เป็นพุทธศาสนานะครับ นะพุทธะคือคำสั่งสอนพุทธะคือพระพุทธเจ้าศาสนาคือคำสั่งสอน พุทธศาสนาจึงหมายถึงคำสั่งสอนของพระเจ้าคำสั่งสอนของพระเจ้าไม่ได้สอนให้สวมหมวกไม่ได้สอนให้ใส่เสื้อไม่ได้สอนให้นุ่งกางเกง ไม่ได้สอนให้บิณฑบาตรับเงินรับทอง ไม่ได้สอนอย่างนั้นให้เข้าใจ นะฮะ อ้าว นำท่านผู้ชมทุกท่าน สู่ความรู้ถูกเข้าใจถูกในสายตาที่เราเห็นในกันในปัจจุบันซะก่อนนะครับตอนนี้มาถึงเรื่องที่เราพูดกันค้างอยู่นิดหน่อย นั่นก็คือเรื่อง ของเทวดาในชั้นปรนิมิตวสวัตตี เป็นเจ้าแห่งเทพดูแลเทวโลกทั้ง6ชั้นรวมถึงมนุษย์ด้วย เป็นที่เข้าใจ เทวดาชั้นปรนิมิตวสวัตตีที่มีชื่อเสียงโด่งดังก็คือพระยาปรนิมิตวสวัตตีมาร มารก็หมายถึงขัดขวาง ขัดขวางของพระยามารนั้น ไม่ได้ขวางอย่างอื่น ขวางไม่ให้พ้นไปจากการปกครองของ นะ ผู้นำประเทศผู้นำของโลกให้เข้าใจ ฉะนั้นพระยามารก็จะขวางเฉพาะบุคคลที่จะพ้นจาก การเวียนว่ายเวียนตายเวียนเกิด ผู้ที่จะพ้นจากการปกครองอยู่ใน เทวโลก ดังนั้นใครจะไปเกิดเป็นพรหมเป็นอรูปพรหมแล้วก็พ้นจากความปกครองของพระยาปรินิมิตวสวัตตี ฉะนั้นตั้งข้อสังเกต เราทำสมาธิมักจะไม่ค่อยได้ฌาน เพราะอารมณ์ที่จะมาขัดขวาง ที่ทำให้ไม่ได้ฌานนะเยอะไปหมด เราก็เรียกว่ามารเหมือนกัน มารก็มีทั้ง กิเลสที่เป็นมาร มีทั้งขันธ์ห้าที่เป็นมาร มีทั้งเทวดาที่เป็นมารเรียกกันว่าเทวบุตรมาร มีทั้งอภิสังขารคือความวิตกกังวลก็เป็นมาร แล้วก็มีความตายเป็นมารเราเรียกกันว่ามัจจุมาร มารมีห้านะครับที่ขัดขวาง ฉะนั้นที่ขัดขวางไม่ให้พ้นไปจาก ความเป็นมนุษย์ นะพ้นจาก เวียนว่ายเวียนตายเวียนเกิดนั้นก็ มีประวัติเล่าให้ฟังแล้วนั่นคือ เทวบุตรมาร
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธรรมะและศรัทธาของคุณแม่บุญเสริมธรรมวิทย์พร้อมบุตรหลานรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุการศรัทธาของคุณแม่บุญเสริมธรรมมิตรพร้อมบุตรหลานมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณแม่สตางศรัทธาของคุณสุชาดาศรัทธาของคุณสกุลรัตน์ศรัทธาของคุณวีรนุชอุตริร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่แม่บุญเสริมธรรมมิตรพร้อมบุตรหลานและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
ในหัวข้อ ธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิ ไม่ออกบอกมาทางชมรม อย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่ง รักษาศีลให้มั่นคง จะไม่ลงอบาย